สรุปชัดเจนลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เดือนหน้ามีนาคม 68 เตรียมพร้อมลงทะเบียนบัตรคนจนรอบล่าสุด หลายท่านรอคอยเพิ่มเงินเพิ่มสิทธิ์รับสูงสุดถึง 1,545 บาท สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมประจำวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2568 อัปเดตข่าวสารประจำวัน วันนี้เรายังคงติดตามความคืบหน้าของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจน ที่หลายท่านก็รอคอยในเรื่องนี้นะคะ เนื่องจากว่าที่ผ่านมาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนได้รับสิทธิประโยชน์มากมาย และล่าสุดค่ะ รัฐบาลนายกอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรก็ได้เพิ่มเงินเพิ่มสิทธิ์นะคะให้กับบัตรกลุ่มบัตรคนจนรับสูงสุดถึง 1,545 บาท ไปติดตามความคืบหน้าพร้อมกันในคลิปนี้ค่ะ สำหรับนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยล่าสุดนะคะ ภายหลังคณะกรรมการประชุมรัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคม ณ ปัจจุบันนี้นะคะ ทางรัฐบาลเองได้ประชุมหารือและรับทราบถึงข้อหารือในการเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่หรือว่าบัตรคนจน จะเริ่มให้ลงทะเบียนนะคะก่อนสิ้นเดือนมีนาคม 68 นี้แน่นอนไม่มีเลื่อนนะคะ ดังนั้นเรามาดูกันว่าลำดับขั้นตอนการได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ การตรวจสอบสิทธิคุณสมบัติ และก็กลไกการดำเนินโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบปี 68 จะดำเนินการอย่างไร คาดการณ์ว่าการเปิดรับลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบปี 2568 นะคะ จะเปิดในช่วงของเดือนมีนาคมนี้แน่นอน ส่วนในกลุ่มบัตรคนเก่านะคะที่ถือสิทธิ์ณปัจจุบันนี้อยู่ที่ 14.5 ล้านคน อันนี้คุณไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ กระทรวงการคลังจะนำรายชื่อของคุณไปคัดกรองสิทธิ์อัตโนมัติ ส่วนกลุ่มผู้ลงทะเบียนใหม่นะคะยังคงไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้น คนใหม่ยังไม่ถือบัตรคนจนทั่วไทยมีอยู่ราวๆ 10 ล้านคน คือกลุ่มที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์มาก่อน และก็มาจากประชาชนที่อายุครบ 18 ปีที่ได้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2565 เมื่อ 2 ปีที่ผ่านมา ปรากฏว่ายังมีกลุ่มตกหล่นจำนวน 800,000 รายนะคะที่ยังไม่มายืนยันตัวตน การลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ คาดการณ์ว่าเราจะลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ดังนั้นจึงขอฝาก คุณผู้ชมนะคะ เตรียมตัวโดยการโหลดแอปพลิเคชันทางรัฐมาไว้สำหรับการเข้าระบบยืนยันตัวตนพร้อมรับสิทธิ์ให้แล้วเสร็จก่อนมีนา 68 การลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบปี 2568 นี้จะเป็นการยืนยันตัวตนรับสิทธิ์นะคะ ให้แล้วเสร็จก่อนสิ้นเดือน เนื่องจากว่าทางรัฐบาลได้กำหนดระยะเวลาแล้วก็ขอบเขต เพื่อจะให้พร้อมใช้ในเดือนเมษายนที่จะถึงนี้ เรามาดูกันว่าคุณสมบัติของผู้ที่จะลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีอะไรบ้าง คุณจะต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทยค่ะ อายุตั้งแต่ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป มีรายได้คนละไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี หรือภายในครอบครัวมีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี รวมไปถึงกลุ่มเปราะบางนะคะ ผู้มีรายได้น้อย ผู้สูงอายุ คนพิการ ทรัพย์สินทางการเงินได้แก่เงินฝากพันธบัตรตราสารหนี้ต่างๆ ต้องไม่เกิน 100,000 บาทต่อคน หรือในลำดับครอบครัวไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีเช่นเดียวกัน และต้องไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์หรือที่ดิน เกินจากเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังกำหนดนะคะ ไม่มีบัตรเครดิต ไม่มีวงเงินกู้บ้านตั้งแต่ 1.5 ล้านบาทขึ้นไป ไม่มีวงเงินกู้ซื้อรถตั้งแต่ 1 ล้านบาทขึ้นไป ไม่เป็นพระภิกษุสงฆ์สามเณรผู้ต้องขังบุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ ข้าราชการพนักงานราชการผู้รับบำเหน็จรายเดือน ผู้รับบำนาญ ข้าราชการการเมือง และก็รวมไปถึงสส สวด้วย กรณีที่ไม่มีครอบครัวนะคะ ห้องชุดต้องไม่เกิน 35 ตารางเมตร และที่ดินไม่ใช่เพื่อการเกษตรไม่เกิน 1 ไร่ และใช้เพื่อการเกษตรไม่เกิน 10 ไร่ มีบ้านพร้อมที่ดินบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ตึกแถวไม่เกิน 25 ตารางวา และรวมกันทั้งหมดแล้วนะคะ พื้นที่ในการเกษตรไม่เกิน 10 ไร่ อันนี้ก็จะเป็นคุณสมบัติคร่าวๆนะคะสำหรับผู้ที่จะลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบปี 2568 รอบที่หลายท่านรอคอย อัปเดตนะคะในการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบนี้ ทางรัฐบาลมองว่าการคัดกรองสิทธิ์นะคะจะให้คุณประโยชน์ทั้งรายเก่าและรายใหม่ รายเก่านะคะ คุณไม่ต้องลงทะเบียนซ้ำใดๆทั้งสิ้น ทางรัฐบาลจะคัดกรองสิทธิ์ของคุณอัตโนมัติ ส่วนรายใหม่เองนะคะ จะให้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ที่จะอำนวยความสะดวกให้กับคุณผู้ชมที่สนใจลงทะเบียนได้เป็นอย่างมาก อยากอัปเดตข่าวสารติดตามความคืบหน้าในข่าวสารต่างๆจากทางด้านรัฐบาล อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ